ผู้นำทำอย่างไรหรือมีวิธีการนำอย่างไรจึงทำให้บุคลากรหรือผู้ตามเกิดความผูกพันกับงานแล้วทุ่มเทความสามารถและความพยายามที่จะทำงานให้สำเร็จด้วยความเต็มใจ ในขณะที่ผู้นำบางคนนำอย่างไรนะฮะนอกจากบุคลากรจะไม่เต็มใจในการปฏิบัติงานให้สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ยังเกียดชังนะฮะและพร้อมที่จะร่วมกันขับไล่ผู้นำให้ไปจากองค์กร ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกับความหมายของคำว่าผู้นำกันก่อน ผู้นำหรือว่า leader ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งประการหนึ่งต่อความสำเร็จขององค์กร ทั้งนี้เพราะผู้นำมีภาระหน้าที่และความรับผิดชอบโดยตรงที่จะต้องวางแผน สั่งการ ดูแลและควบคุมให้บุคลากรขององค์กร ปฏิบัติงานต่างๆให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ปัญหาที่เป็นที่สนใจของนักวิชาการและบุคคลทั่วไป ผู้นำทำอย่างไรหรือมีวิธีการนำอย่างไรจึงทำให้บุคลากรหรือผู้ตามเกิดความผูกพันกับงานแล้วทุ่มเทความสามารถและความพยายามที่จะทำงานให้สำเร็จด้วยความเต็มใจ ในขณะที่ผู้นำบางคนนำอย่างไรนะฮะนอกจากบุคลากรจะไม่เต็มใจในการปฏิบัติงานให้สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ยังเกียดชังนะฮะและพร้อมที่จะร่วมกันขับไล่ผู้นำให้ไปจากองค์กร ในอดีตได้มีการศึกษาตั้งแต่คุณลักษณะของผู้นำ อำนาจของผู้นำ พฤติกรรมของผู้นำแบบต่างๆและอื่นๆนะฮะและในปัจจุบันก็ยังมีการศึกษาภาวะผู้นำอยู่ตลอด และพยายามจะหาภาวะผู้นำที่มีประสิทธิภาพในแต่ละองค์กร และในสถานการณ์ต่างๆกัน เพื่อให้เข้าใจภาวะผู้นำและผู้นำดีขึ้น จึงได้มีการเสนอความหมายของผู้นำไว้ค่อนข้างหลากหลายดังนี้นะครับ ผู้นำหมายถึงหัวหน้า ผู้นำหมายถึงบุคคลที่มีความสามารถในการใช้อิทธิพลให้คนอื่นทำงานในระดับต่างๆที่ต้องการให้บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผู้นำหมายถึงผู้ที่มีความสามารถในการชักจูงให้คนอื่นทำงานให้สำเร็จตามต้องการ ผู้นำหมายถึงบุคคลที่มีอิทธิพลสูงสุดในกลุ่ม และเป็นผู้ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ของตำแหน่งผู้นำที่ได้รับมอบหมาย สำหรับบุคคลอื่นในกลุ่มที่เหลือก็คือผู้ตาม ผู้นำหมายถึงบุคคลที่มาจากการเลือกตั้งหรือแต่งตั้งหรือการยกย่องขึ้นมาของกลุ่มเพื่อให้ทำหน้าที่เป็นผู้ชี้แนะและช่วยเหลือให้กลุ่มประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ผู้นำหมายถึงผู้ซึ่งเป็นศูนย์กลางหรือจุดรวมของกิจกรรมภายในกลุ่มเปรียบเสมือนแกนของกลุ่มเป็นผู้มีโอกาสติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นมากกว่าทุกคนในกลุ่มมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของกลุ่มในระดับที่สูงผู้นำหมายถึงบุคคลซึ่งนำกลุ่มหรือพากลุ่มไปสู่วัตถุประสงค์หรือสู่จุดมุ่งหมายที่วางไว้แม้แต่เพียงชี้แนะให้กลุ่มไปสู่จุดหมายปลายทางก็ถือว่าเป็นผู้นำทั้งนี้รวมถึงผู้นำที่นำกลุ่มออกนอกลู่นอกทางด้วยผู้นำหมายถึงบุคคลซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่คัดเลือกหรือยกเขาให้เป็นผู้นำของกลุ่มซึ่งเป็นไปโดยอาศัยลักษณะทางสังคมและสามารถแสดงพฤติกรรมของผู้นำได้ผู้นำหมายถึงบุคคลซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะบางอย่างคือสามารถสอดแทรกอิทธิพลบางประการอันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มได้มากที่สุดผู้นำหมายถึงบุคคลผู้ซึ่งสามารถนำกลุ่มไปในทิศทางที่ต้องการเป็นบุคคลที่มีส่วนร่วมและเกี่ยวข้องโดยตรงต่อการแสดงบทบาทหรือพฤติกรรมความเป็นผู้นำสูงผู้นำหมายถึงผู้มีอิทธิพลมีศิลปะมีอิทธิพลต่อกลุ่มชนเพื่อให้พวกเขามีความตั้งใจที่จะปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายตามความต้องการผู้นำหมายถึงบุคคลที่เป็นหัวหน้าทำหน้าที่ในการสั่งการแนะนำหรือชี้แนะให้กลุ่มปฏิบัติตามหรือมีบทบาทในการนำด้านการปฏิบัติการแสดงความคิดเห็นตลอดจนความเคลื่อนไหวต่างๆผู้นำหมายถึงกระบวนการใช้อิทธิพลที่หัวหน้าพยายามให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีส่วนร่วมในการทำงานเพื่อให้งานของกลุ่มบรรลุเป้าหมายขององค์กรนี่คือความหลากหลายของคำจำกัดความของคำว่าผู้นำแต่สามารถกล่าวโดยสรุปได้ว่าผู้นำหมายถึงบุคคลซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยงานหรือองค์กรมีอำนาจหน้าที่เหนือคนอื่นๆภายในองค์กรนั้นๆมีหน้าที่ในการสั่งการการวางแผนแนะนำชี้แนะหรือปฏิบัติและหรือมีความสามารถในการนำพากลุ่มหรือองค์กรไปสู่วัตถุประสงค์หรือจุดหมายที่วางไว้ หากมองในภาพรวมแล้วรูปแบบของผู้นำมีด้วยกันสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งคือผู้นำที่เน้นงานเป็นศูนย์กลางหรือ Task Related Function และรูปแบบที่สองคือผู้นำเน้นความสัมพันธ์ของกลุ่มเป็นศูนย์กลางหรือ Group Maintenance นี่คือสองรูปแบบหลักของผู้นำ แต่ถ้าแยกเป็นประเภทจะแบ่งออกได้เป็นแปดประเภทดังนี้ หนึ่ง ผู้นำแบบประชาธิปไตย เมื่อเห็นชื่อก็สามารถบอกได้ชัดเจนแล้วว่าผู้นำลักษณะนี้จะเป็นอย่างไร โดยผู้นำแบบประชาธิปไตยนั้นจะตัดสินใจเรื่องใดๆก็ตามจากข้อมูลที่รวบรวมมาจากสมาชิกในทีมที่ทุกคนต่างก็มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเรื่องต่างๆอย่างเท่าเทียมกัน ผู้นำในแบบนี้นับเป็นหนึ่งในรูปแบบที่มีประสิทธิภาพที่สุดจากการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีหน้าที่การงานที่ต่ำกว่าได้เรียนรู้หรือฝึกฝนในการเสนอความคิดเห็น เพื่อว่าในอนาคตของพนักงานเหล่านี้อาจต้องขึ้นมาทำหน้าที่ผู้นำในด้านต่างๆ สอง ผู้นำแบบเผด็จการ ผู้นำประเภทนี้จะตรงกันข้ามกับผู้นำแบบประชาธิปไตย นั่นคือชอบใช้ความคิดตัวเอง ไม่มีการเปิดโอกาสให้คนอื่น เสนอความคิดหรือความเห็นใดๆ และไม่มีการสอบถามถึงผลกระทบหรือผลลัพธ์ใดๆจากคนรอบข้าง เรียกได้ว่าตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียว หากองค์กรมีผู้นำประเภทนี้ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาว เพราะไม่มีพนักงานคนใดรับกับพฤติกรรมได้ จนอาจส่งผลให้พนักงานลาออกจากการทำงาน สาม ผู้นำแบบเสรีนิยม ผู้นำที่ปล่อยอิสระให้พนักงานทำอะไรได้เต็มที่ หรือเรียกได้ว่ามอบอำนาจให้พนักงานแทบจะทั้งหมด ซึ่งเราจะเห็นได้จากบริษัทประเภทสตาร์ทอัพที่มีพนักงานเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่ไม่ได้เอาเรื่องเวลาการทำงานเป็นตัววัดผล แต่ให้ความเชื่อมั่นในผลงานของตัวพนักงานมากกว่า แต่ว่าผู้นำลักษณะนี้ก็อาจจะทำให้ขาดประสิทธิภาพในการบริหารงานไปบ้าง หากพนักงานเกิดไม่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้ตามมาตรฐาน สี่ ผู้นำแบบมีกลยุทธ์ ผู้นำที่รักษาสมดุลระหว่างการดำเนินงานภายในและโอกาสในการเติบโตขององค์กร ที่แบกรับและมองทั้งมุมของผู้บริหารในด้านภาระค่าใช้จ่าย การสร้างผลงาน และจำเป็นต้องดูแลสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อให้พนักงานทุกคนมีความสะดวกสบายในการทำให้ผลงานออกมาดี ซึ่งเป็นผู้นำที่หลายๆองค์กรต้องการ เพราะทักษะในเชิงกลยุทธ์จะสามารถช่วยสนับสนุนพนักงานได้ หลายประเภทในครั้งเดียว แต่อาจจะมีข้อเสียอยู่บ้างเล็กน้อย หากไม่สามารถสนับสนุนหรือช่วยเหลือพนักงานกลุ่มอื่นๆได้อย่างทันท่วงที ห้า ผู้นำความเปลี่ยนแปลง ผู้นำที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา โดยเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีต่อองค์กรหรือคิดนอกกรอบเดิมๆ เพื่อให้พนักงานไม่ยึดติดกับเนื้องานเดิมๆ หรือติดอยู่กับ คอมฟอร์ตโซน ซึ่งเป้าหมายในการทำงานก็จะท้าทายและยากขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้นำประเภทนี้เหมาะสำหรับองค์กรที่มีจิตวิญญาณที่มุ่งมั่นในการเติบโตของธุรกิจ เพราะมันกระตุ้นให้พนักงานเห็นและดึงศักยภาพของตัวเองออกมา แต่ผู้นำประเภทนี้ก็อาจจะทำให้พนักงานไม่สามารถไปได้สุดกับสิ่งที่ตัวเองถนัด เพราะต้องเปลี่ยนแปลงไปทำอย่างอื่นอยู่บ่อยๆ หก ผู้นำด้านการทำธุรกรรม ผู้นำด้านนี้เราจะเห็นได้เป็นปกติในทุกๆวัน ซึ่งมักจะให้รางวัลกับพนักงานที่ทำงานได้ตามเป้าหมาย เช่นการให้โบนัสพิเศษ เมื่อทำได้เหนือกว่าที่ตั้งไว้ผู้นำประเภทนี้มักจะเสนอแผนการมอบสิ่งจูงใจเป็นรูปแบบของเงินรางวัลพิเศษ หากเราสามารถทำสิ่งต่างๆได้ตามเป้าหมายหรือเกินกว่าเป้าหมายตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาทำงาน ซึ่งถือว่าเป็นการตั้งบทบาทหน้าที่ให้กับพนักงานทุกคน และกระตุ้นให้พนักงานมีความพยายามในการสร้างผลงานให้คุ้มค่าอยู่ตลอดเวลา เจ็ด ผู้นำที่ชอบสอนงานขึ้นชื่อว่าโค้ชหรือผู้สอนงานแล้ว ผู้นำประเภทนี้จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาศักยภาพของทีมงานแต่ละคน เพื่อสร้างให้เกิดความแข็งแกร่งในการทำงานเป็นทีม โดยลักษณะผู้นำแบบนี้จะคล้ายๆกับผู้นำแบบประชาธิปไตย กับผู้นำแบบมีกลยุทธ์ แต่เน้นไปในด้านการเพิ่มศักยภาพของบุคลากร ผู้นำในลักษณะนี้จะไม่ใช่แค่มุ่งเน้นไปที่ทักษะที่ถนัดของแต่ละคนเท่านั้น แต่ยังสร้างทีมด้วยการค้นหาว่าใครมีความสามารถอื่นๆ ที่ใช้ต่อยอดเรื่องต่างๆ ด้วยการมอบหมายงานใหม่ๆ การให้คำปรึกษาหรือแนวทางในการทำงาน เพื่อกระตุ้นให้ทีมงานสามารถเพิ่มขีดความสามารถด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ ผู้นำแบบราชการ ผู้นำที่ยึดตำราเป็นหลัก ที่ยังเปิดโอกาสในการรับฟังความคิดเห็นจากพนักงาน แต่จะปฏิเสธทันทีหากสิ่งนั้นขัดต่อระเบียบ หรือนโยบายขององค์กรหรือของธุรกิจ ซึ่งจะเห็นได้จากองค์กรเก่าแก่ที่มีผู้อาวุโสบริหารงาน รวมไปถึงหน่วยงานราชการ ความคิดใหม่ๆ ที่จะช่วยขับเคลื่อนองค์กรมักจะถูกปฏิเสธ เพราะขัดกับธรรมเนียมปฏิบัติเดิมๆ ซึ่งอาจพูดได้ว่ายึดถือความสำเร็จแบบเดิมๆในอดีต และคิดว่ายังใช้ได้อยู่ตลอดไป โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงใดๆ พนักงานที่อยู่ภายใต้ผู้นำในลักษณะนี้จะรู้สึกเหมือนถูกควบคุมให้อยู่ในระเบียบ คิดอะไรที่ออกนอกกรอบไม่ได้ โดยได้แต่ทำตามหน้าที่ให้เสร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ ซึ่งจะทำให้พนักงานหมดพลังและแรงกระตุ้นในความก้าวหน้าในอาชีพ นี่คือ แปด ประเภทของผู้นำ คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วผู้นำประเภทไหนเหมาะที่สุด คำตอบก็คือ แต่ละสถานการณ์และแต่ละรูปแบบธุรกิจก็ต้องการประเภทของผู้นำที่แตกต่างกันไป ลองตรวจสอบและตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า ท่านเป็นผู้นำประเภทไหน หรือมีรูปแบบผู้นำแบบไหน สอดคล้องกับรูปแบบองค์กรหรือรูปแบบธุรกิจที่ท่านกำลังบริหารจัดการอยู่หรือไม่ สิ่งใดที่ท่านยังขาดอยู่ หรือต้องการพัฒนาขึ้นมา ให้เพียงพอต่อการขับเคลื่อนองค์กรหรือธุรกิจของท่าน คุณสมบัติผู้นำที่ดีควรมีอะไรบ้าง หนึ่ง ผู้นำต้องมีสำนึกในหน้าที่ที่รับผิดชอบ สอง ผู้นำต้องมีสติเท่าทันความคิดตนเอง ทั้งนี้เพื่อบริหารจัดการอารมณ์ให้ได้ แทนที่จะให้อารมณ์มาบริหารพฤติกรรมตนเอง สาม ผู้นำต้องรู้จักปฏิเสธใจตนเอง ในการเป็นผู้นำบางครั้งอาจจะต้องใช้ความอดทนในการทำงานสูง ซึ่งเมื่อเหนื่อยอ่อนอาจจะพลั้งเผลอหรืออาจจะปล่อยใจละเลยกับการทำหน้าที่ไป ดังนั้นจะต้องรู้จักควบคุมหรือจัดการกับใจตนเอง สี่ ผู้นำต้องมีจิตใจที่ตั้งมั่นและแน่วแน่ ห้า ผู้นำต้องพัฒนาการทำงานอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการค้นคว้า การหาความรู้หรือแม้แต่ปรึกษาหารือกับผู้มีประสบการณ์ตรง แล้วนำมาพัฒนาการทำงานให้ดีขึ้น หก ผู้นำต้องเปิดใจรับฟังอย่างถ่องแท้ แต่ไม่นำสิ่งที่ฟังมาท้อถอย เจ็ด ผู้นำต้องมีความสามารถในการตัดสินใจ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล แปด ผู้นำต้องมีพลังใจการทำงานและวางแผนการทำงานได้ดี เก้า ผู้นำต้องมีน้ำใจและมีมนุษยสัมพันธ์ และ สิบ ประการสุดท้าย คือผู้นำต้องนำคุณสมบัติต่างๆมาใช้ในชีวิตได้อย่างเหมาะสมและลงตัว ห้า mindset ที่ผู้นำทุกคนจำเป็นต้องรู้เพื่อปรับตัวให้ก้าวทันโลก สิ่งหนึ่งของการเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพก็คือต้องมี mindset ของความเป็นผู้นำ โดยเฉพาะ ห้า mindset ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ผู้นำที่ทรงประสิทธิภาพและประสิทธิผลจำเป็นต้องมี หนึ่ง ต้องรู้จักการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและคิดแบบมีวิสัยทัศน์ แจ็ค หม่าจะไม่ประสบความสำเร็จเลยหากปราศจากข้อนี้ เพราะเขาเป็นเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้มีความรู้ด้านออนไลน์ เขาเป็นเพียงอาจารย์สอนภาษาอังกฤษคนหนึ่งในเมืองหางโจว จนกระทั่งเขาได้รู้จักกับโลกอินเทอร์เน็ต ทำให้เขามองเห็นว่า สินค้ามากมายที่ผลิตในประเทศจีนยังไม่มีขายบนโลกออนไลน์ จึงเป็นจุดกำเนิดอาลีบาบา ยักษ์ใหญ่ค้าปลีกออนไลน์อันดับหนึ่งของจีนที่ประสบความสำเร็จ สอง กล้าที่จะผิดพลาดแล้วเรียนรู้จากมัน แจ็คหม่าเคยสมัครงาน เค เอฟ ซี ถึง สามสิบ ครั้ง และเป็นคนเดียวที่ เค เอฟ ซี ปฏิเสธ เคยสมัครเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็ยังถูกปฏิเสธอีก สิบ กว่าครั้ง เช่นเดียวกับวงการสตาร์ทอัพหรือผู้นำที่ประสบความสำเร็จหลายคนที่กว่าจะมีวันนี้ได้ พวกเขาล้มมานับครั้งไม่ถ้วน ดังนั้นความล้มเหลวจึงเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ คนที่ไม่กลัวความล้มเหลว ไม่กลัวความผิดพลาด คือคนที่อยู่ในกรอบความคิดแบบใหม่เป็นกรอบความคิดที่ทำให้เราเติบโต ที่ทำให้เราเรียนรู้ ที่ทำให้เราเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น หรือที่เรียกว่า growth mindset ซึ่งเชื่อว่าทุกคนพัฒนาได้ เช่นเดียวกับการมีทีมงาน หรือการทำธุรกิจ เราต้องเชื่อว่ามันพัฒนาไปได้ สาม มีทักษะ soft skill มีความฉลาดทางอารมณ์เป็นที่ตั้ง ความฉลาดทางอารมณ์หรือ emotional intelligence คือการมีความสามารถที่จะเข้าใจตัวเองและสิ่งรอบข้างและยังสามารถบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองและคนรอบข้างตัวเองได้ เรื่องนี้เป็นทักษะทางอารมณ์ที่ผู้นำจำเป็นต้องมีในโลกยุคปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยีที่หมุนอย่างรวดเร็ว การแข่งขันที่เพิ่มขึ้น ผู้นำที่มีความรู้ตัว คือผู้นำที่มีสติความสามารถเข้าใจสภาวะจิตใจของตัวเองในแต่ละสภาพอารมณ์อย่างยอมรับในความเป็นจริง ซึ่งส่งผลต่อการเข้าใจผู้อื่น เข้าใจสถานการณ์ภายนอกทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาบางอย่างภายในองค์กรที่เกี่ยวกับคนได้ทันท่วงที และนำมาซึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจ ความเข้าอกเข้าใจกัน ในการทำงานภายใต้ความกดดันของโลกภายนอกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สี่ ต้องมี hard skill ต้องเข้าใจกลยุทธ์ธุรกิจ สิ่งที่ผู้นำควรรู้นั่นคือเรื่องกลยุทธ์ ตั้งแต่กลยุทธ์องค์กร กลยุทธ์ของสินค้า หรือกลยุทธ์ในการบริหารจัดการทีม ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้นำไม่เรียนรู้ไม่ได้ เราต้องยอมรับว่าทุกวันนี้คู่แข่งเข้ามาตีตลาดอย่างรวดเร็ว ลูกค้ามีตัวเลือกมากขึ้น กลยุทธ์จึงเป็นเรื่องของการหาจุดชนะ ดังนั้นการที่ผู้นำจะรู้เรื่องนี้ได้ สิ่งแรกคือต้องรู้จักประเมินสถานการณ์ สามารถวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนภายในองค์กร วิเคราะห์โอกาสและอุปสรรคภายนอกองค์กรให้ได้ เพื่อประเมินองค์กรอยู่เสมอว่า สิ่งใดที่องค์กรเรามี แต่คู่แข่งไม่มี และเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการ หรือจุดอ่อนใดที่เรามี และเราสามารถพัฒนาปรับปรุงให้กลายเป็นจุดแข็งได้บ้างห้า กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราอยู่ในโลกที่ใครเร็วกว่าชนะ การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องของการตัดสินใจ การกระทำต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งมีผลต่อตัวเองและภาพรวมขององค์กร หากไม่กล้าเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงช้าก็จะทำให้เสียเปรียบคู่แข่ง ผู้นำยุคใหม่ต้องกล้าตัดสินใจกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ทันกับวิถีโลกปัจจุบัน ใน ห้า Mindset ที่กล่าวมานี้ถือเป็นจุดตั้งต้นสำคัญ ทุกคนควรกลับไปทบทวนว่าเรายังมีกรอบความคิดแบบเดิมๆอยู่หรือไม่ มีอะไรบ้างที่เราควรเริ่มปรับ เพราะสิ่งนี้สามารถส่งประโยชน์ในเชิงประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการทำงานขององค์กร ทีมงานภายใน ลูกค้าและธุรกิจในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว